สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับนุ Channel โล้นซ่านานาสาระครับ วันนี้นำต้นไม้ที่มีสรรพคุณทางยามาบอกเล่าให้ฟังกัน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ พอเดินออกจากบ้านมาเพื่อที่จะไปถอนหญ้าออกจากต้นไม้หน้าบ้านนะครับ ก็บังเอิญไปเจอกับต้นไม้ชนิดหนึ่ง ที่มีชื่อว่าต้นน้ำนมราชสีห์ขึ้นอยู่ จึงได้ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อนำมา เล่าถึงสรรพคุณทางยา ที่เราไม่ควรมองข้ามพืชชนิดนี้ไปนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นวัชพืชที่ไม่มีประโยชน์ถอนทิ้งดีกว่ามั้งนะ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยประโยชน์ของต้นน้ำนมราชสีห์นี้มีมากมายนะครับ น้ำนมราชสีห์เป็นพืชสมุนไพร เกิดขึ้นตามที่รกร้างว่างเปล่า หลายคนอาจจะเคยเจอนะ ถูกคนมองข้ามว่าไม่มีประโยชน์อะไร ขึ้นตามชายป่าท้องทุ่ง บางคนก็ไม่ค่อยจะคุ้นหูชื่อนี้เท่าไหร่นะ มันเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็ก ลำต้นมีขนสีน้ำตาลปนเหลือง เวลาเราจับเนี่ยมันเหมือนจะมีขนมีหนามนะครับ ใบเรียงตรง ตรงกันข้ามนะครับ ก็คือ เรียงคู่กันนะฮะ ใบเดียว รูปรี แล้วใบค่อนข้างจะแหลมนะครับ โคนใบเนี่ยสอบเบี้ยวเล็กน้อย ขอบใบจะหยักเหมือนฟันเลื่อยนะครับ ผิวใบมันก็จะมีขนทั้งสองด้านเลยนะครับ ดอกช่อเนี่ยมันจะออกมาตามซอกใบเป็นรูปคล้ายๆถ้วยสีเขียวนะครับ ถึงแม้จะดูเป็นต้นไม้ ต้นไม้ที่เรียกว่า เป็นต้นไม้ต้นหญ้าทั่วไปนะ แต่มันมีประโยชน์ทางยามากมายเลยนะ ลองมาดูกันสิว่า ต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยมีประโยชน์อะไรกันบ้างนะครับ อย่างคนที่เป็นบิดนะครับ เป็นบิดเนี่ยก็จะปวดท้องบิดถ่ายเป็นมูกเลือด เราก็สามารถจะใช้ต้น แห้งๆสักกำมือหนึ่งเนี่ย ผสมน้ำตาลทรายต้มแล้วก็นำมาดื่ม แก้บิด แก้ถ่ายเป็นมูกเลือดได้นะครับ ส่วนคนที่ท้องผูก คนท้องผูกเนี่ยถ่ายไม่ออกนะครับ ก็นำต้นเนี่ยมาต้มน้ำดื่มได้นะครับ ส่วนใครปัสสาวะไม่ออกเป็นขัดเบาหรือเป็นหนองในปัสสาวะเป็นเลือด เราก็ใช้ต้นสดกำมือหนึ่ง ต้มกับน้ำเนี่ยดื่มวันละสองครั้งก็ได้ นะครับ ส่วนใครที่เป็นฝีหนอง หนองใกล้จะแตกหรือว่าเป็นหนองอยู่เนี่ย <laughs> ก็สามารถจะใช้ใบสดหนึ่งกำมือเนี่ยผสมกับเกลือแล้วก็ น้ำตาลทรายแดงนะครับผสมกันตำแล้วก็เอามาพอกไว้ที่ฝีเนี่ยมันก็จะช่วย คัดหนองกลัดหนองนะฮะให้หนองมันแตกออกมาเดี๋ยวฝีมันก็จะหายไปนะครับ ส่วนคนที่เป็นฝีในปอดเนี่ยนะฮะ ก็ต้องใช้ต้นสดกำมือหนึ่งเนี่ย ต้มแล้วก็คั้นเอาน้ำสักครึ่งแก้วนะ เอามาผสมน้ำแล้วก็ดื่ม นะครับ ส่วนใครที่เป็นเป็นฝีเต้านมนะใช้ต้นสดสักสองกำมือ ต้มกับน้ำเต้าหู้ เอาไว้รับประทานนะครับ สามารถจะรับประทานแก้โรคฝี เต้านมได้นะฮะอันนี้อันตรายมากเลยใครที่เป็นฝีเต้านมนะครับ ส่วนเด็กที่มันเป็นตาลขโมยนะครับตอนเด็กๆเนี่ยพุงโลก้นปอดเนี่ยก็ใช้ ต้นสด หนึ่งกรัม นะครับต้มกับตับหมูหรือว่าตุ๋นกับตับหมูเนี่ยให้เด็กทานนะครับเด็กก็จะชอบแล้วก็ทานมันสามารถจะแก้ โรคตาลขโมยได้นะในเด็ก ส่วน เด็กคนไหนที่มีศีรษะ แบบเน่าเปื่อยเป็นชันตุผุพองอะไรต่างๆเหล่านี้นะมีน้ำเหลืองก็ใช้ต้นสดหนึ่งกำมือเช่นเดียวกัน ต้มเอาน้ำเนี่ยมา มาล้างแผล มาเช็ดแผลนะครับมันก็จะช่วยให้ชันตุที่อยู่บนหัวเป็นแผลเน่าเปื่อยเนี่ย หายไปได้นะครับ ส่วนใครที่มีบาดแผลสดบาดแผลสดเนี่ยเลือดออกในขณะที่เลือดออกเราก็ใช้ใบสด ขยี้หรือตำเนี่ยเอามาพอก แผลห้ามเลือดได้นะฮะ ส่วนยางเนี่ย เวลาเราหักลำต้นของ ต้นน้ำนมราชสีห์ ต้นมันจะมียางขาวๆอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะนำยางสีขาวเนี่ย มา มาทาที่หูดใครที่เป็นหูดเป็นตาปลาอะไรอย่างเงี้ยเรามาทาปุ๊บเดี๋ยวหูดมันจะหลุดนะทาบ่อยๆทาบ่อยๆเข้าเดี๋ยวหูดมันจะหลุดไปเองนะครับ ส่วน คุณผู้หญิงที่มีบุตรคลอดบุตรใหม่ๆนะครับไม่ค่อยจะมีน้ำนมให้บุตรดื่มเนี่ยเราก็สามารถจะนำ นำนำทั้งต้นเลยนะครับมาต้มกับน้ำใช้ดื่มช่วยให้แม่เนี่ยมีน้ำนม ให้ให้ให้บุตรดื่มมากขึ้นนะครับ ส่วนใครที่มีกำลัง ไม่มีกำลังวังชานะ ก็สามารถที่จะ ต้มดื่มได้นะครับเพื่อให้มีกำลังวังชา ส่วน ใครที่เป็นไข้นะครับใครที่เป็นไข้เนี่ยสามารถจะดับพิษไข้ได้ ช่วยให้นอนหลับสบาย ช่วยดับความร้อนนะครับก็นำต้นมาต้มน้ำดื่มกันนะครับ ส่วนมีอาการไอ ใครเป็นหอบหืดหายใจติดขัดนะครับเนื่องมาจากการเป็นหอบเป็นหืดก็ตามนะครับเราก็สามารถที่จะ นำมาต้ม กับน้ำดื่มได้นะครับ ช่วย ในเรื่องของน้ำในหูไม่เท่ากันนะบางคนมีอาการน้ำในหูไม่เท่ากันเวียนหัวบ้านหมุนทรมานนะ ก็นำมา ต้มน้ำดื่มได้นะครับ แก้น้ำในหูไม่เท่ากัน ทำให้ อยู่ลำบากนะครับ ก็ทรมานเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าใครที่มีน้ำในหูไม่เท่ากันนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ประโยชน์ของ ต้นน้ำนมราชสีห์นะครับคงจะได้ประโยชน์กันไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ ชอบไม่ชอบอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับต้นน้ำนมราชสีห์ที่เรามองข้ามว่าไม่มีค่าเป็นเหมือนวัชพืชเนี่ยแต่ประโยชน์มากมายจริงๆนะครับสำหรับ พืชสมุนไพรของไทยเราเนี่ยมีอีกมากมายหลายชนิดนะครับ เดี๋ยวเรามีเวลาจะมา นำสาระดีๆมาฝากกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อน นะครับขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีครับ